รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ Awaycation พาทุกคนมาเที่ยวเวนิสกันค่ะ นี่ดูเลยไม่ใช่เวนิสอิตาลีนะคะ อันนี้เวนิสอยู่ที่กระบี่ค่ะ ชื่อเต็มของเขาคือ Venice Krabi Villa Resort เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง แต่ที่นี่เนี่ย โอ้โห ทั้งเรื่องคอนเซปต์ทั้งเรื่อง inspire ในการทำที่พักในการทำมุมต่างๆ นี่ไม่ใช่เบาๆเหมือนกัน เดี๋ยวต้องนู่นๆๆ GM คอยอยู่ตรงท่าเรือแล้ว ไม่รู้พายเองด้วยหรือเปล่านะ น้องไว้เห็นยืนคอยอยู่แล้ว ไปตามมาค่ะ ทิพยประกันภัย เจอแล
พี่การสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะพี่ค่ะ
้วสวัสดีค่ะ โอ้โห นี่อันนี้น้องไว้
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เดี๋ยวไว้พาพี่การดูตามมุมต่างๆ ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวไว้จะพาพี่การไปเช็คอินห้องพักกับเราค่ะ
ก่อนอื่น อันนี้นี่เปิดนานยังไว้เวนิสเนี่ย
โหพี่เพิ่งเปิดเมื่อเดือนพฤศจิกปีที่แล้วเองค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในรีสอร์ทน้องใหม่ป้ายแดงของกระบี่
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้หนูจะพาพี่แบบ back to nature
นี่ ตอนแรกผิดหวังเลยนะ เพราะว่าคิดว่าจะแบบมีหนุ่มหล่อแบบเวนิสมาแบบ
ทำไมคะ
อย่างเงี้ย
อ๋อนี่ก็หล่อค่ะพี่หล่อแบบว่าตามสไตล์ค่ะพี่
อย่าเดี๋ยวเขาคว่ำเรือ โอ้โห นี่ไงดูในท้ายเรานี่ ยังกับนั่งกอนโดล่าที่เวนิสเลย ยังไงอย่างนั้น
ค่ะมากระบี่มาภาคใต้เราก็จะต้องเป็นเรือหางยาวค่ะพี่
ใช
จะเอาเกนโดล่ามาจากอิตาลีมันก็ไม่เข้ากัน
่ เนาะต้องอย่างเงี้ย ต้องรุ่นอย่างนี้ด้วย
ค่ะ
<laughs> นี่ไว้เล่าหน่อย อันนี้เขาอะไร inspire มาจากอะไร มีคอนเซปต์อะไรที่นี่
คอนเซปต์ก็คือเราต้องการแบบว่าให้ลูกค้าที่มาพักที่นี่ค่ะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงแล้วก็แบบเหมือน back to nature อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ธรรมชาติจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนว่าพี่มาพักแล้วไม่ใช่แบบมาพักโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนมาพักอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ได้บรรยากาศ feel มีน้ำมีสวนที่สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สังเกตเลยนะคะดูสถาปัตยกรรมของเราอะค่ะอันนั้นหลังคาก็จะเป็นแบบทรงหูแมวอะค่ะก็เพื่อที่ต้องการให้ลมมัน flow
เพิ่งเคยได้ยินหูแมว
ค่ะแล้วก็มีสะพานนกทับนะคะอันนั้นเราออกแบบเพื่อที่จะแบบว่าตอนกลางคืนเราก็จะเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนกก็จะกลับรังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาเกาะตรงสะพานตรงนั้นได้ค่ะ
สะพานที่คลองธรรมชาติไหม
นี่ธรรมชาติค่ะพี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นน้ำกร่อยก็เป็นน้ำทะเลอะค่ะพี่เอาจริงๆ
แสดงว่าน้ำทะเลอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่อยู่ใกล้ๆกันนะคะก็คือของเราก็ล้อมรอบด้วยป่าโกงกางอะนะคะเราก็ยังคีปธรรมชาติไว้ที่สุดไม่ทำลายมัน
โอ้โห ป่าโกงกางนี่คือทะเลแล้วถูกไหม
ค่ะออกไปก็เป็นทะเลท่าปากน้ำของกระบี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะที่พักของเราอะค่ะเราก็จะมีเป็นตึกมีไม่กี่ห้องนะคะประมาณ 20 ห้องแต่ส่วนมากเนี้ยก็จะเป็นวิลล่าเป็นหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างที่พี่เห็น
อืม วิลล่า ไอ้บ้านแต่ละหลังนี้เชื่อมถึงเดินถึงกันได้ไหมหรือว่า
เดินอ๋อจริงๆเนี่ยลูกค้านอกจากจะเช็คอินทางเรือแล้วนะคะเราก็สามารถนั่งรถกอล์ฟอะค่ะ
อ่า อืม
golf cart อะไรอย่างเงี้ย golf car อย่างเงี้ยค่ะก็เช็คอินเดินถึงกันได้ค่ะแต่เราอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสแบบมี experience มีประสบการณ์ว่า
อ่า feel นะเออ เออจริงจริงจริง
นั่งล่องเรือชิลๆใช่ค่ะก็มันก็จะทำให้
มูดมูดดีมูดดี อืม
feel แบบรู้สึกแบบว่าพักผ่อน relax
อืม โอ้ยนี่มุมนี้เลิศมากเลิศมาก
ใช่ไหมคะพี่การ จุดเด่นของเราก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นสระน้ำแร่นะคะก็จะเป็นอันตรายต่อผิวน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นน้ำแร่แล้วก็เป็นสระน้ำแร่ที่ยาวที่สุดในจังหวัดกระบี่นะคะ
อืม ยาวเท่าไหร่นะไว้
65 เมตรค่ะพี่
เออยาวจริงๆถ้าอันนี้ยาวจริง
ค่ะ แล้วเราก็จะมีจุดที่เป็นแบบเหมือนมีจากุซี่อะค่ะเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รู้สึกว่ามาแช่น้ำแร่
ๆอืม เอ๊ะ
แล้วก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเช็คอินเสร็จพี่การต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วอ่ะป้าอาบน้ำแร่แช่น้ำมนต์
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่แก้เลยอ่ะ <laughs> ไว้ต้องแก้ดิแช่น้ำนมพี่
ค่ะ ค่ะ แช่น้ำ
จังหวะต้องอย่างเงี้ย ซึ่งใกล้ๆกับสระว่ายน้ำก็จะเป็น
มี
บาร์
เป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นบาร์แล้วก็มี
อืม
pool bar ให้ก็ล้อมรอบด้วยห้องพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็สามารถแบบเดินเข้ามาใช้บริการได้ง่ายเราก็มีกิจกรรมพิเศษให้กับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่พักที่นี่ค่ะ
อืม อืม อืม
นอกจากว่ามีกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องคุณภาพเช่นพวกออกกำลังกายโยคะหรือไทชิจริงๆที่นี่มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากแหล่งชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวนะคะพี่ในบริเวณนี้เราเรียกว่าอ่าวน้ำเมาก่อนนะคะพี่คือเราอยู่ในเขตของอ่าวน้ำเมา
อืม อ่า อ่าเอาน้ำเมาเอาน้ำเมา อ่า
ขับรถออกไปก็จะมีหาดอ่าวน้ำเมามีคาเฟ่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ
ไกลไหมไปอ่าวน้ำเมาไกลไหม
ไม่ไกลค่ะพี่ขับรถออกไปแค่แบบไม่ถึง5 นาทีอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีชุมชนอยู่ใกล้ชุมชนค่ะแล้วก็จะมีท่าเรือที่ลูกค้าสามารถแบบเดินทางไปหาดไร่เลอะค่ะอยู่ใกล้ๆเลยค่ะได้สะดวกเลยค่ะหรือ
ไกลนี่นะ อืม แล้วถ้าไปไร่เลแนะนำให้พักที่ไหนคะ
ต้องแนะนำคือของเราเนี่ยเราจะมีอีกที่หนึ่งคือที่ไร่เลวิลเลจรีสอร์ทค่ะพี่ค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปพักบนภูเขา
ภูเขาก็ต้องไปที่อ่าวนางฟิลเร่รีสอร์ทค่ะ
สบายแล้วขายโฆษณาได้สองต่อแล้ว
ค่ะ มันก็ไม่ไกลจากหาดอ่าวนางด้วยค่ะพี่ก็นั่งขับรถไปก็ประมาณ10
อื ม
นาทีค่ะ
แต่สมมุติคนบินมา
จากกรุงเทพใช่ไหมคะก็ลงที่สนามบินกระบี่
อะไรอย่างนี้ อ่า
ก็นั่งรถมาประมาณ30 นาทีค่ะพี่ค่ะไม่ไกลจากสนามบินกระบี่ค่ะ
ก็ไม่ไกล ไม่ไกลเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจุดเด่นอย่างที่ไว้บอกไปใกล้กับทุกจุดเลย
ค่ะ ค่ะ พี่การอันนี้อยากจะแนะนำพี่นิดนึงค่ะอันนี้เขาเรียกว่าต้นขลู่อะค่ะพี่จริงๆมันเป็นพันไม้ที่แบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและก็อยู่ใกล้ๆกับป่าโกงกางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคุณประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะเช่นสำหรับคนที่แบบเป็นโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยใช้ใบของมันนะคะเอาไปทำชาค่ะชงชาเหมือนชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ตอนแรก อะไร อื ม อืม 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 อันนี้เสิร์ฟให้แขกด้วยไหม
ใช่ค่ะเสิร์ฟให้แขกเราก็เลยเรียกว่าชาใบขลู่อะค่ะพี่ลองดมดูลองดมลองชิมได้เลยนะคะ
ชาใบโคร
หยิบอันนี้ได้เลยค่ะพี่ อุ๊ย อะไร
<laughs> ไว้หัวเราะแล้วอ่ะแสดงว่ากินไม่ได้อ่ะแต่ต้องกินได้สิทำชาถูกไหม
กินได้พี่ แล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะพี่ มันก็เฝื่อนๆใช่ไหม
เดาไม่ออกไปชิมต่อ
<laughs>
<laughs> มันก็เฟื่อนๆ
ใช่มันก็
ก็เหมือนกินใบไม้แต่ว่าไม่รู้ว่าเวลาไปทำชามันจะอะไรยังไง
อันนี้ยังไม่ได้ มันก็จะออกเป็นรสชาแต่ว่าก็ไม่ได้กลิ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยออกเฝื่อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
แต่แขกที่พักที่นี่ก็จะมีโอกาส่
ใช ใช่เราก็อยากให้ลูกค้าได้แบบส่งเสริมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้กินอันนี้ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องทั้งหมดมีกี่ห้อง
เดี๋ยวไปดูห้องกัน ใช่ค่ะมีทั้งหมดที่นี่เรามี74ห้องค่ะพี่
กี่ room type
ประมาณ5 room type ค่ะพี่วันนี้ไว้จะพาพี่ไปชมห้องที่เป็น lead room ของเราอะค่ะ
อันนี้ room type อะไร
ค่ะ เป็น premium water villa ค่ะค่ะ
ไปดูเลยดีกว่า
ค่ะแล้วก็จะไปดูจากุซซี่นะคะ
ไป ทิพยประกันภัย ร่มรื่นนะเนี่ยรีสอร์ทเนี่ย
ใช่ค่ะเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะเราก็จะเน้นแบบเหมือนปลูกต้นไม้นานาพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดอกที่มีดอกด้วยเพื่อลูกค้าได้แบบเหมือนถ่ายรูปในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายรูป
ถึงแล้วค่ะพี่ห้องนี้เป็นห้องจากุซซี่ suite water villa ค่ะพี่
อ้าวเมื่อกี้บอกจะพาไปดูอะไรนะ
พรีเมียมใช่ไหมคะเดี๋ยวไปทีหลัง
เต็มกระทันหัน
ไม่เต็มค่ะ
มาดูอันนี้ก่อนจากุซี่ก่อน
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
นี่หน้าป้ายหน้าห้องเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็น
เป็นรูปเรือ
ใช่เป็นโลโก้
วิ จะเริ่มเห็นเขาโครงว่าเขาใช้ไม้มาทำ
ใช่ค่ะไม้ไผ่ค่ะพี่
ไปดูข้างในกัน
ค่ะค่ะ ไงคะพี่การ
สวยมากนี่ฉันพูดเลยเหนือความคาดหมายจริงๆ
เห็นไหมบอกแล้วพี่มาถึงพี่ต้องว้าวไง
คงความอย่างที่ไว้บอก
ใช่ค่ะ
สะดวกสบาย
สะดวกสบายหรูหราค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พูดถึงภาพรวมกันก่อนเขาใช้วัสดุใช้อะไรยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่เห็นเหมือนหลังคาฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ไม้ไผ่อะค่ะบ้านชาวเลอะค่ะก็จะเป็นกระต๊อบหลังๆทำจากไม้ไผ่
ก็คือท้ายสุดตีรถไปหา concept ที่แบบ inspire มาจากวิถีชีวิต่ชาวเล
ใช วิถีชีวิตชาวเลค่ะ
พูดจริงๆงานเขาประณีตมากนะ
ใช่ค่ะ
การวางไม้เนี่ยรู้เลยว่า
ใช่การสานการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ว่าประณีตมากมาถึงเครื่องนอนนี้แบบว่าเตียง
ค่ะ <laughs>
แบบว่ากลิ้ง
ค่ะ
แบบสบายๆ
ก็เลือกวัสดุที่มัน่นั่นนะคะ
ใช น่านอนมาก
ก็เราก็ใช้พวกเตยปาหนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มาตกแต่ง
แล้วตื่นมานะนอนจากเตียงแล้วแบบว่าชมวิวได้เลย
ค่ะ
โอ้ยมุมนี้ก็โอนะเป็นฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เป็นโต๊ะแบบ
ค่ะอันนี้จะเป็น โต๊ะทำงานค่ะ
ทำงาน เฮ้ยอันนี้เปิดได้ว่ะ
เปิดได้ค่ะมีกระจกโต๊ะแต่งตัวด้วยค่ะพี่ค่ะ
เห็นไหมออกแบบแบบทันสมัยมากก็คือใครจะทำงานก็ทำไป
เก้าอี้นั่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครจะแต่งหน้าก็แต่งไป
ก็แต่งไปมีกระจก
เออ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี beach bag ไปให้เผื่ออยาก
มี beach bag อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วเราก็ไป
ไปสระใช่ไหม
ลงน้ำก็ต้องใส่ เออ
มีผ้าสระให้เรียบร้อย
เลิศอ่ะ
ค่ะอันนี้เราก็ใช้แบบเหมือน
เออพี่การชอบอันนี้ไว้
เตยใช่ค่ะสระกระจูด
อืมอันนี้กระจูดเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอืมมีรองเท้าให้
รองเท้าค่ะ ค่ะ
รองเท้านี้ใส่ในห้องใช่ไหม
ใส่ในห้องค่ะพี่เราก็จะมีเป็น fruit basket ให้นะคะนี่ก็จะเป็น fruit basket ให้ค่ะอันนี้เนี่ยค่ะพี่ก็ในเรื่องของรายละเอียดตกแต่งอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนเปรียบเสมือนเป็นอวนเป็นแหอะไรเงี้ยค่ะที่คอยดักจับปลาเดี๋ยว
อืม แต่ ข้างๆอันนี้ก็จะมีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยโอ้ยเลิศอ่ะ
เครื่องทำกาแฟให้นะคะ ค่ะ เป็นไงคะพี่การ
โห ห้องน้ำก็เลิศ
ค่ะ
ห้องน้ำก็เลิศ
เราก็จะแบ่งห้องน้ำกับ
shower
shower ใช่ค่ะ
แบ่งกัน
ใช่ค่ะ amenity ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพวกยาสระผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะครีมสระผมเงี้ยเราก็จะมีกลิ่นเป็นกลิ่น
อืม
jasmine rice นะคะเป็นกลิ่นข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุซี่นะคะก็
อา อืม โอ้ซึ่งดีมากเลยอะ
ลูกค้าสามารถแบบว่าเหมือนแช่อ่างแล้วก็สามารถเห็นวิว
อื ม อื
สวยๆลากูนได้เลยค่ะ
ม ใช่แล้วมุมนี้แบบ
ค่ะ
private มาก
ค่ะ
อันนี้เลิศมากฉันพูดเลยอันนี้เหนือความคาดหมายมากเพราะว่าตอนแรกแบบไม่ได้คิดว่าสะดวกสบายขนาดนี้แต่นี่คือพูดเลยเทียบชั้นโรงแรม5ดาวได้เลยข้ามไปนิดนึงมีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยอะตรงเนี้ยซึ่งแบบสบายมากอะนั่งแล้วแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ชิลไป
นั่งอ่านหนังสือ
ใช่ ว้าว
ค่ะ เหมือนบ้านสมัยก่อนนะคะพี่เขาก็จะมีชานก็เราก็ออกแบบระเบียงให้มันกว้างเพราะอยากจะให้ลูกค้าแบบได้ใช้พื้นที่แล้วก็แบบดูใกล้ชิดกับธรรมชาติเลย ค่ะมาถึงแล้วใช่ค่ะพี่อันนี้จะเป็นห้อง
นี่เป็นอีก room type หนึ่ง
Premium Water Villa นะคะ
อืม
ห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้
อืม
นะคะแล้วก็
ข้างหลังเป็นกระจกสีๆเลยนะสวยงามอืม
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบถ่ายรูป prop เนี้ยค่ะค่ะ
อื ม
เราก็จะมีห้องน้ำกับ
แยกไป shower สวยงาม
ใช่ห้องอาบน้ำแยกกันแล้วก็เหมือนเดิมเราก็จะมีระเบียง
แต่เป็น room type นี้ก็มีไอ้นี่อยู่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะมี
มีเป็น beach bag
คือ amenity คล้ายๆกันหมดเลยค่ะ
ไปกันหมดและมีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
ใช่ค่ะมีทุกห้องค่ะพี่
อ๋อเหรอห้องเมื่อกี้ไม่ได้ทันดูอ่ะ
ค่ะก็คือ สำหรับแบบทุกคนที่แบบ concern เรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้มีในห้องเผื่อใครแบบว่าจะแบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะอยากทาน
in room อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็สามารถโทรสั่งได้แต่เดี๋ยวมาดูก่อนสิเพราะบ้านแต่ละหลังอ่ะการวาง
ใช่ค่ะ ใช่
layout ไม่เหมือนกันถูกไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่ตามมุมต่างๆของเราเรียกว่าเป็นคลองหรือเป็นลากูนดีตรงนี้
เป็นลากูนค่ะพี่
เป็นลากูนคือ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมุมต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ห้องนี้มีอันนี้ด้วยนี่เป็นแบบ
มี sofa bed ให้
sofa bed
ค่ะ
คือถ้าแขกมาก็เสริมเตียงได้เลย
เสริมเตียงใช่ค่ะก็สามารถ turn เป็นเตียงเสริมได้
แต่ทุกห้องเนี่ยเขาวางเตียงลักษณะแบบ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นมาเห็นวิวเลย
เห็นวิวใช่ก็
เออ
ให้ feel แบบ relax
สามารถชิล
ก็จะเห็นเพื่อนๆถ้าเกิดมีเป็นคณะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ เห็นกัน
แต่ตรงนี้สวยก็จะมีระเบียงแบบนี้ให้เหมือนกันเก้าอี้นั่งชิลไป
ค่ะ ใช่ค่ะระเบียงส่วนตัว
อะไรไปแต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมเขาจะมีอะไรให้เราทำบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไป
ไปค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทิพยประกันภัย สำหรับใครที่มาพักผ่อนมาเช็คอินที่เวนิสกระบี่เนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินนี่สบายเลยค่ะ เพราะว่าแค่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย นี่เลยต้องมาที่นี่นามิชายแต่ว่าความหมายคืออะไรมีเมนูอะไรที่เป็น signature บ้าง ถามเชฟแบงค์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นถามเชฟก่อนทำไมตรงนี้เขาเรียกร้านนามิชาย
ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่นามิชายคาเฟ่นาก็คือหมายความว่านานะครับ มิก็คือหญ้านะครับ เป็นภาษาของอิสลาม
อ่า
ชายก็เป็นปู่นะครับ
ก็เหมือนที่นาของปู่ย่าตายาย
ครับผม
ความหมายดีเนาะ
ครับ ครับ
ความหมายดีแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราเดินเข้ามาเนี่ยแบบมีสะพานเดินเนาะเชฟเนาะ
ครับผมก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำในคอนเซปต์ของทางร้านก่อนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ทางร้านเราจะเป็นคอนเซปต์ของ Farm to Table นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือ ปลูกเองปรุงเองนะครับ
อืม
รวมไปถึงกระจัง
โหอันนี้ดีอ่ะ
ปลาของเราด้วยนะครับที่เราเลี้ยงปลากระพงไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือว่าหอยเราเลี้ยงเองทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อืม Farm to Table จริงๆ
ครับผม
โอ้โหอย่างนี้กินแบบสบายใจเลยเนาะ
ครับ
คือเรารู้ว่าแหล่งอะมาจากไหนมาจากไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
โอ้ยคอนเซปต์ดี Farm to Table นั้นไล่มาเลย จานแรกเลยค่ะเชฟ
ก็จะแนะนำในส่วนของอาหารที่เป็น signature ของทางร้านที่ขายดีตอนนี้
ค่ะ
อยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นยำแตงโมตัวปลูปลาขอบนะครับ ถ้าเกิดมาอากาศตอนร้อนๆตอนเที่ยงนะครับ
โอ้ เมนูนี้
ตัวนี้แนะนำเลยครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นยำหัวปลีหอยสันขวานนะครับ
อืม
แล้วก็กินกับใบชะครูกรอบ
อืม
ข้างบนนี้จะเป็นใบชะครูทอดกรอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่จะเป็นหอยสันขวานที่เราเลี้ยงอยู่ในกระชังของเรา
ค่ะ อืม
ตัวที่ 3ก็จะเป็นถ้าเรามาปักใต้นี้ต้องกินข้าวยำนะครับ
ข้างหน้า อา
ในส่วนของข้าวที่เราเอามาเสิร์ฟวันนี้ก็เป็นจากข้าวในที่นาของเราเลยนะครับที่เราปลูกเองและเราเก็บไว้
อืม อืม
ครับผม แล้วก็มาปรุงด้วยขมิ้น
อืม
แล้วก็ดอกอัญชัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟกับ ผัก ถั่วพลูมะม่วง
ค่ะ
แล้วก็ถั่วฝักยาว
ไอ้นี่อะไรเชฟ
อันนี้เป็นเม็ดบัวครับ
ก็เสิร์ฟมาพร้อมปลาทู
เมนูตัวที่ 4 ก็เป็นตัวที่ลูกค้าค่อนข้างจะกินเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดมากัน 2-3 ท่านนี้ราคาแค่ 399 บาท
เซตนี้
เป็นเซตครับผมจะได้กินเป็นแซนด์วิชด้วย แล้วก็มีผักสมุนไพรทอดของเราเอง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นส้มตำ
ส้มตำ
ข้างล่างจะเป็นสเต็กปลานะครับ เป็นปลากระพงจะเสิร์ฟกับ lemon butter sauce นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นเนื้อไก่เป็นไข่ spicy นะครับ จะกินกับซอสบาร์บีคิว
ก็มีพร้อมอันนี้มาด้วย
ครับมีน้ำ 2แก้ว
เครื่องดื่ม 2แก้วจริงๆมันกำลังพอดีเนาะไอเนี้ยไอเซตเนี้ยเปิดทุกวันไหมคะ
ครับผม ครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ทุกวันนะครับ ก็วันจันทร์ถึงวันพุธเราก็เปิดตั้งแต่8โมงเช้าปิด5โมงเย็นนะครับ
5 โมงเย็น
ครับ วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เราก็เปิด8โมงเช้าปิด2ทุ่มนะครับ
ค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกคนมาชิมกันนะคะที่นามิชายค่ะก็อยู่ที่เวนิสเลย
ครับ ครับ
ตรงข้ามเลยเนาะเชฟเนาะ
อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเวนิสกระบี่วิลล่ารีสอร์ทครับ
งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟแบงค์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เรามาที่เวนิสกระบี่ใช่ไหมคะซึ่งกิจกรรมเขาเยอะมากเลยค่ะคือจริงๆอ่ะเฉพาะอยู่ในโรงแรมเนี้ยก็แบบเพลิดเพลินแล้วเพราะว่ามีสระว่ายน้ำมีนู่นนี่นั่นแต่ว่านี่เลยเห็นเราใส่ชุดอย่างนี้รู้เลยใช่ไหมว่าเรา จะนั่งสมาธิกันอ้าวไม่ใช่นี่เดี๋ยวถามแพรวแพรวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรแพรวให้พี่การใส่ชุด
อัน นี้เป็นชุดของไทชิค่ะ ก็เป็นใน concept ของเราก็คือรีสอร์ทของเราจะทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับ wellness อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ control เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทั้งสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ก็ที่โรงแรมหลักๆ เราก็จะมีกิจกรรมไทชิที่เห็นเราใส่ชุดอยู่ แล้วก็มี meditation คือการ control balance
โหดีอ่ะ
ค่ะ เป็นการ control emotion ของเราอะค่ะ เนื่องจากแบบว่าโควิดมันทำให้ทุกคนมีความเครียดอะไรอย่างนี้
อ๋อ เลยอยากให้แขกได้มาแบบบริหารอารมณ์บริหารจิตใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ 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 ค่ะ นอกจากผ่อนคลายกับโรงแรมเราแล้วก็คือมีกิจกรรมให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายแบบในออกกำลังกาย relax แบบความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติอะค่ะไทชิเรารำกันบนฝั่ง แต่ทีนี้เรามีการเพิ่มการ advance กันมากขึ้น ก็คือไปรำไทชิบนเรือค่ะ
คือ เรามีตัวล็อกอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อันนี้เราต้อง control ตัวเอง <chuckles> อาจจะมี instructor ว่ายน้ำไปช่วย <chuckles>
ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมแรกเลยตั้งแต่เราถ่าย Awaycation มาที่แบบว่าเป็นการไทชิที่แบบท้าทายท้าทายมากๆเพราะว่าปกติเราเล่นกันบนนี้นะ
ใช่เล่นกันบนแบบค่ะ
แค่ยืนบนนี้ยังแบบว่าทรงตัวลำบากจังหวะบางจังหวะอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยววันนี้ต้องไปลองดูว่าเวลาเราอยู่ในเรือแล้วเราต้องเช็ค
ค่ะ
balance อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บริหารลมหายใจอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเอาแบบไม่คว่ำได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
ได้ โอ้โหเมื่อวานแพรวพาแบบไทชิกลางน้ำกันไปแล้วเดี๋ยววัน่นี้พาพี่การเที่ยวแล้วเมื่อวานนะเอาโดรนขึ้นเห็นเลยว่า
ใช อ๋อ
ป่าโกงกางผืนใหญ่มาก่
ใช ค่ะ
ดังนั้นเราจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่มาแล้วต้องห้ามพลาด่
ใช ค่ะก็คือกิจกรรมล่องเรือปิกนิกในป่าโกงกางนะคะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเดียวเลยที่ทำลูกค้าที่มาพักเวนิสนอกเหนือจากการได้ออกกำลังกายอย่างที่เราทำกันเมื่อวานเนาะใช่เป็น wellness แล้วก็ได้มาศึกษาธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้เนี่ยค่ะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางแล้วก็มีพวกแหล่งอนุบาลสัตว์ต่างๆนะคะเช่นเหมือนที่เราเห็นเดี๋ยวก็จะมีปลาปูก้ามดาบ
อ๋อ เป็น wellness ป่าโกงกาง เมื่อกี้ผ่านมามีลิงด้วย
ใช่ มีลิง แล้วก็มีนก เขาเรียกว่าถ้าทางใต้ก็จะเรียกแบบว่านกปังกา แต่จริงๆแล้วชื่อของเขาคือ Kingfisher
ป่าผืนนี้อุดมสมบูรณ์มากเป็นป่าโกงกางผืนใหญ่ที่สุดในไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถเชื่อมกับน้ำทะเลทั้งหมดด้วย
โหน่าสนใจมาก
จริงๆคลองนี้จะเป็นสายคลองน้ำจืดที่ไหลลงมาจากข้างบน แล้วก็เวลาน้ำทะเลหนุนนะคะ น้ำทะเลขึ้นมาก็จะเป็นน้ำจืดผสมน้ำเค็มก็กลายเป็นน้ำกร่อยยังไม่หมดเท่านี้
ที่แพรวบอก
เดี๋ยวข้างนอกจะเป็นอีกฉากหนึ่งเลย
ยังไม่หมด
จะเปลี่ยนเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่จะพาพี่การไปปิกนิก
ได้ เดี๋ยวรอ
บอกแล้วว่าไม่ได้มีแค่ล่องป่าโกงกางนะคะ เรายังจัดเตรียมอาหารปิกนิกไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารเที่ยงก็ขึ้นอยู่กับใช่ค่ะ
มื้อเช้าก็ได้ใช่ไหมก็ล่องตอนเช้า
ล่องตอนเช้าค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับระดับน้ำของเราว่าตอนเช้าสามารถออกเรือมาได้ไหม แล้วแต่ค่ะว่าคุณอะแบบจะกู๊ดลักแบบว่าจะได้มื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง
<laughs> คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเช็คระดับน้ำเนาะ
ใช่ค่ะเช็คระดับน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
ว่าออกได้หรือเปล่าแต่ว่านี่เลยเป็นเซตน่ากินด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลไม้
ของเรานี่เป็นมื้อเที่ยง โหย work มากเลยอ่ะทัวร์เนี้ยแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันแบบเขียวมาตลอดทางแล้วบางช่วงตอนก่อนออกก็จะเป็นซุ้มอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ธรรมชาติมากๆนี่แล้วพี่กัปตันพี่ลินเขาบอกเลยว่านก12ชนิดถ้าสมมติว่าดูนกอยู่แล้วน่าจะ
ค่ะพี่การ ใช่ ใช่
happy อะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดคนสนใจจองยังไงแพรว
ค่ะ ก็ถ้าสนใจกิจกรรมนะคะรบกวนจองผ่านเพจของโรงแรมเวนิสกระบี่วิลล่ารีสอร์ทหรือเป็นเพจของ CFC Tour and Travel ค่ะซึ่งขอจองล่วงหน้า1วันนะคะเพื่อที่จะได้ทางเราได้จัดเตรียมพวกอาหารอะไรอย่างนี้ให้ลูกค้าแล้วก็เช็คพวกระดับน้ำอากาศต่างๆนะคะ
เตรียม ใช่แต่ว่า
ค่ะ
work มากๆดีค่ะอันนี้
ค่ะ มาอีกนะคะพี่การ
ได้ <laughs>
<laughs>
สำหรับใครที่มาเช็คอินมาพักผ่อนที่เวนิสกระบี่นะคะแล้วอยากจะออกมา explore พวกเกาะต่างๆละแวกกระบี่ทั้งหมดนี่ มากับ กัปตันรินได้เลยนะไปเกาะไหนบ้างคะพี่แล้วก็ติดต่อที่ไหนอะไรยังไง
ไป ได้ทุกเกาะในทะเลอันดามันในเขต
ละแวกนี้เลย
3-4 จังหวัดแถบนี้ครับโซนอ่าวนางโซนอ่าวน้ำเมาโซนไร่เลก็จะไปเที่ยวหมู่เกาะปอดะเกาะไก่ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ที่สุดของชายฝั่ง
แต่เราไปได้มากกว่านั้นเนาะ
ถ้าท่านใดที่มีเวลาก็จะจองเรือพาไปทัวร์แถวเกาะพีพีก็ได้นะครับหรือว่าไปทางเกาะเจมบอนเกาะปันหยีครับ
ก็อยู่พังงาทางนู้น
เขาปิงกัน นะครับ
ไปได้หมดเลย
มีเกาะไผ่เกาะยุงเกาะแถบนี้ในจังหวัดกระบี่
ของพี่ลินนี่บริษัทอะไรนะคะ
Access อันดามันครับ
แต่ก็ สามารถ
The Access อันดามันครับ
ก็ใครสนใจเนาะเผื่อมาพักที่เวนิสกระบี่แบบเราแล้วก็ออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วแกรู้เกาะลับๆด้วยนะ
กระบี่มาครั้งเดียวไม่พอครับ
ใช่
ต้องมาอีก
ต้องมาอีก ต้องบอกว่าหลายคนยังไม่รู้แม้แต่เรายังไม่รู้เลยว่ากระบี่มีรีสอร์ทแบบนี้ด้วยค่ะแบบเวนิสกระบี่เนี่ยก็คือมันปรับโจทย์เลยนะคือ perception ของคนมากระบี่ต้องไปทะเลไปเกาะไปเกาะห้องเกาะปอดะอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณอย่างนี้ถ้ามาที่นี่คุณจะแบบเป็นกระบี่อีก mood นึงอีกโหมดนึงซึ่งแบบว่าพูดเลยค่ะว่าต้องมาถ้าสมมติครั้งหน้าใครมากระบี่เนี่ยไปเที่ยวเกาะเที่ยวทะเลอะไรเสร็จปุ๊บลองจัดเวลามานอนที่นี่อย่างน้อยสักคืนนึงอ่ะแล้วคุณจะรู้เลยมันเหมือนเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่แบบสงบสงบมีหลายจุดค่ะที่อยากพูดถึงอันดับแรกเลยข้างหลังสระน้ำแร่ที่ยาวที่สุดในกระบี่ซึ่งแบบดีมากๆอันนี้ยาวแล้วแบบว่า ใครเล่นน้ำอะไรเงี้ยเนาะสบายเลยรวมถึงอาหารเขาก็มีนามิชายซึ่งบอกว่าเชฟแบงค์รังสรรค์มานะคะ <laughs> ก็ อร่อยหลายเมนูเลยต้องไปชิมค่ะแล้วก็กิจกรรมเขานี่ไม่ได้เลยนะมีไทชิกลางน้ำซึ่งบอกว่า ท้าทายมากๆแล้วก็ถ้ามาที่พลาดไม่ได้ค่ะเพราะข้างหลังนี่ป่าโกงกางผืนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้ามาตรงนี้ล่องเรือเข้าไปแล้วเขามีปิกนิกเซตอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นมื้อเช้าก็ได้มื้อกลางวันก็ได้แต่รับรองว่า happy แน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับความเงียบสงบของเวนิสกระบี่ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ